ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี สิงห์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ เป็นอย่างไรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะคะ การงานธุรกิจนะคะ คุณทำงานอะไรอยู่ คุณทำธุรกิจอะไรอยู่ณตอนนี้คุณเหมือนคุณจะกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยอยากจะลงทุนหรือไม่ค่อยอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่ม ไม่ดีนะคะ คุณต้องมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ การงานธุรกิจการเงินนะคะ ชาวราศีสิงห์ ไม่อยากให้คุณหวงแหนสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว บางครั้งเหมือนงานตัวเนี้ยรายได้ตัวเนี้ยธุรกิจตัวเนี้ยอยู่แค่นี้คุณพอใจคุณพอแล้ว บางครั้งการที่คุณพอน่ะมันเหมือนกับการที่คุณอยู่กับที่คุณไม่ได้เปิดโอกาส ให้สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆต่างๆที่มันจะเข้ามานะคะ มันทำให้คุณพลาดโอกาสในการที่จะได้รับโอกาสดีๆใหม่ๆจากการที่คุณหวงแหนที่คุณยึดติด กับหน้าที่การงานหรือธุรกิจตัวนี้ นะคะชาวราศีสิงห์ณตอนนี้เหมือนรู้สึกว่า ฉันไม่อยากเปลี่ยนงานฉันไม่อยากทำอะไรมากกว่านี้ไอ้ที่เป็นอยู่ณตอนเนี้ยมันดีอยู่แล้วมันฉันพอแล้ว นั่นคือความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ณตอนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้น คุณจะพลาดโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆสิ่งดีๆต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะมันจะทำให้ชีวิตคุณพลิกผันไปในทางที่ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีสิงห์นะคะคุณยึดติด กับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือธุรกิจคุณไม่อยากที่จะขยับขยายหรือทำอะไรใหม่ๆแปลกๆเพิ่มเลย คุณกลัวการลงทุนด้วย คุณกลัวขาดทุน คุณกลัวไม่ได้ทุนคืน คุณอาจจะทำไปแล้วอาจจะ มีผลกระทบนู่นนี่นั่น คือคุณเกิดความหวาดกลัวมากกว่าที่คุณอยากจะท้าทายหรือทดลองมัน ค่ะ ชาวราศีสิงห์ไม่แนะนำ ถ้าใครรู้สึกแบบ ยึดติดกับที่เดิม ยึดติดกับงานเดิมๆ ยึดติดกับธุรกิจเดิมๆ คุณจะไม่ ทำอะไรที่มันเป็นการเปิดช่องทางใหม่ๆ ให้หน้าที่การงานหรือธุรกิจคุณเลย คุณจะไม่ก้าวหน้า ชาวราศีสิงห์จะไม่ก้าวหน้า คุณก็จะอยู่ของคุณเป็นเส้นตรงอย่างนั้นนะคะ ชีวิตคุณก็จะเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆอย่างนั้น ดีไม่ดีมันจะเส้นตรงแล้วมันจะเฉียง เหมือนมันจะค่อยๆลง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 มันไม่ได้ขึ้นนะคะ มันจะทิศทางมันจะตรงแล้วก็ลงลงค่อยๆลงแบบนี้ไม่แนะนำคุณต้องกล้าเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจของคุณก็ตาม ธุรกิจคุณต้องเปิดหาช่องทางใหม่ๆในการลงทุนในการค้าขาย คุณห้ามยึดติด กับ ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันที่เป็นอยู่นั่นเลยสมมติคุณเปิดร้านร้านนึง ลูกค้าก็มีมาเรื่อยก็ไม่ได้ขาดอะไรก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยพอฉันพอใจแค่นี้ฉันพอประมาณแค่นี้ ถ้าคุณคิดอยู่เงี้ยชีวิตคุณจะเป็นเส้นตรง แล้วมีโอกาสที่จะค่อยๆลงลงลงไปเรื่อยเส้นตรงแล้วมันก็จะเฉียงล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 งเฉียงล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 งไปเรื่อยนะคะ คุณต้องเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตมองหา สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตไม่ว่าจะหน้าที่การงานธุรกิจหรือการเงินก็ตามนะคะไม่อยากให้คุณบอกว่าคุณพอใจแค่นี้ คุณมีความสุขกับสิ่งนี้ใช่มันก็ดีค่ะมันก็ดีมันไม่เดือดร้อนแต่ ถ้าใครที่ยังคิดว่ายังอยากรักความก้าวหน้าฉันอยากสุขสบายมากกว่านี้ฉันอยากมีเงินมากกว่านี้ฉันอยากให้ธุรกิจฉันใหญ่โตมากกว่านี้ฉันอยากให้ หน้าที่การงานของฉันมันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากกว่านี้คุณต้อง action คุณต้องลงมือคุณต้องปฏิบัติคุณต้องทำ คุณต้องลุยนะคะคุณต้องเปิดโอกาสสำคัญเลยจิตใจของชาวราศีสิงห์ คุณต้องเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในหน้าที่การงานและธุรกิจนะคะแล้วชีวิต ในหน้าที่การงานและธุรกิจของคุณจะเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้การเงินคุณจะเข้ามามากกว่านี้ธุรกิจคุณจะค้าขายดีมากกว่านี้หน้าที่การงานคุณก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมีโอกาส ได้ถึงขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนด้วยธุรกิจคุณก็จะขยายใหญ่ขึ้นลูกค้าฐานลูกค้าคุณก็จะมากขึ้นนะคะ ให้ชาวราศีสิงห์พิจารณาให้ดีนะคะว่าเลือกที่จะอยู่กับที่หรือเลือกที่จะก้าวต่อไปนะคะ ส่วนสิ่งที่สำคัญนะคะชาวราศีสิงห์ถ้าคุณรอข่าวดีอะไรอยู่ไม่ว่าจะเรื่องการงานธุรกิจหรือการเงิน คนรัก คุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ คุณรอเรื่องอะไรนะคะคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องนั้นในเร็วๆนี้นะคะชาวราศีสิงห์ ต่อไปค่ะเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักของชาวราศีสิงห์ถ้าใครเป็นคนโสดเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะแต่งงานช้าหรืออาจจะไม่แต่งงานเลยบางครั้งคุณพอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ ในโลกที่แบบฉันอยู่คนเดียวได้ฉันไม่ต้องพึ่งใครฉันสามารถทำงานหาเงินได้ฉันสามารถมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆเพื่อหารายได้ได้ฉันสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ฉันได้ฉันไม่จำเป็นต้องมีความรักถ้าคุณคิดอย่างนี้คุณจะโชคดีมาก <laughs> คุณจะมีความสุขคุณจะไม่ทุกข์เรื่องความรักนะคะชาวราศีสิงห์ ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะไม่ทุกข์เรื่องความรักคุณจะปล่อยวางเรื่องความรักได้ชีวิตคุณจะดีและก็มีความสุขคุณจะมี อะไรมีสมาธิมีสติมีความมั่นคงในอารมณ์ตัวเองนะคะคุณจะไม่ยึดติดเรื่องความรักคุณจะมีความสุขคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่ฉันไม่ต้องโหยหาใครมามอบให้เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้บางครั้งคุณอาจจะเบื่อหน่ายกับ ความรักที่คุณเคยเจอมานะคะคนโสดคุณอาจจะเบื่อหน่ายกับความรักที่คุณเคยเจอมา คุณก็เลยอ๋อตอนนี้ฉันโสดแล้วฉันไม่อยากมีใครละฉันขอใช้ชีวิตของฉันอย่างเงี้ยฉันมีความสุขแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะคะคนโสดถ้าอยากโสดโสดต่อไปได้ยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าคุณโสดแล้วคุณต้องลุยงานกับลุยธุรกิจนะคะลุยหน้าที่การงานเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คนรักเก่าคนเก่าของคุณหรือคุณเองไม่แน่ใจคุณเหมือนบางครั้งคุณรู้สึกหวงแหนคุณรู้สึกคิดถึงคนเก่า คุณยึดติดอยู่กับคนเก่าอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจชาวราศีสิงห์นะคะคุณต้องปล่อยวางคุณต้องปล่อยวางนะคะไม่ว่าคนที่เป็นโสดหรือคนที่คบกันอยู่เป็นแฟนหรือที่แต่งงานแล้วถ้าคุณยึดติดคนเก่าอยู่ชีวิตคุณจะไม่มีความสุข นะคะคู่ของคุณนะคะเขาจะหวาดระแวงในตัวคุณหรือถ้าคู่ของคุณเป็นคนที่ยึดติดกับคนเก่า คุณก็จะหวาดระแวงในตัวเขาชีวิตรักจะไม่มีความสุขคุณต้องปล่อยวางนะคะอดีตที่มันจบไปแล้วนะคะเรื่องความรัก ไม่ว่าคนโสดคนที่แต่งงานแล้วหรือคนที่คบกันเป็นแฟนอยู่คุณต้องปล่อยวางให้ได้นะคะเรื่องความรักคุณต้องปล่อยวางให้ได้ไม่อยากให้ชาวราศีสิงห์ไปยึดติดกับความรัก แล้วก็มีโอกาสที่ถ้าใครความรักใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะความรักมีโอกาส พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วถามว่าถ้าคุณรอคอยเรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับความรักคุณมีโอกาสได้สมหวังในเร็วๆนี้แต่ จะได้มากหรือได้น้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลนะคะข่าวดีเรื่องการงานธุรกิจการเงินความรัก จะมีข่าวดีเร็วๆนี้แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำที่คุณสั่งสมมานะคะตอบไม่ได้จะได้มากหรือน้อยขนาดไหนนะคะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ ขอให้ชาวราศีสิงห์เปิดใจให้กว้างเปิดใจให้กว้างในหน้าที่การงานธุรกิจนะคะมองหาโอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงานและก็ธุรกิจนะคะอย่าอยู่ใช้ชีวิตเป็นกราฟเส้นตรงการเส้นตรงมันมีโอกาสที่จะดิ่งลงดิ่งลงเรื่อยๆนะคะคุณต้องมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจของตัวเองมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับหน้าที่ของการงานของตัวเองนะคะแล้วคุณจะมีความสุขชีวิตคุณจะ ร่ำรวยมั่งคั่งกว่านี้แน่นอนเงินทองจะเข้ามามากกว่านี้แน่นอนถ้าคุณกล้าเปิดใจเปิดรับสิ่งใหม่ๆหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ